จบครั้งติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเรื่องแม่เบี้ยเป็นรายการต่อไปนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะณกัมมุนากินจนะโมขมัตถิกรรมแม้เล็กน้อยที่จะไม่เห็นผลไม่มี
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพที่บันทึกด้วยเลนส์ขนาดมาโครครับเผยเห็นเห็ดน้ำหมึกเกล็ดดาวขนาดเล็กจิ๋วมีลำต้นยาวแล้วก็หมวกเห็ดโค้งนะครับอยู่ที่มณฑลยูนนานของจีนครับมันกำลังปล่อยสปอร์ไปตามสายลมอย่างพลิ้วไหวสวยงามซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของพวกมันและไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ